พี่น้องเอ๋ย เกิดเป็นลูกชาวนา เอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดิน แดดก็ต้องทน ฝนก็ต้องสู้ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายาย ที่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง มีที่ทำกินไว้ให้ลูกหลาน ปีนี้ถ้าฝนฟ้าดี ได้ผลผลิตดี เหลือจากกิน ก็พอได้ขาย พอได้ใช้หนี้เพิ่น ซั้นดอกหวา เจ๊ตาเพิ่นว่าไว้